ซี ศิวัฒน์คัดมาแล้วเน้นๆ คลิปวันเกิดเอมี่ เต้นมันเวอร์ระดับความรั่วเกิน100ไม่เสียชื่อตัวแม่ของสโลแกน ดริ๊งค์ แดง ดรัง จริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับเอมี่ กลิ่นประทุม นางเอกสาวอารมณ์ดี ขวัญใจของแฟนละคร แถมล่าสุดทางด้านคุณสามีซี ศิวัฒน์นั้นก็ยังได้ตอกย้ำภาพจำนี้ยิ่งชัดขึ้นไปอีกค่ะ ด้วยคลิปวิดีโอบรรยากาศปาร์ตี้ฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ 42 ปีของศรีภรรยาคนสวย ซึ่งซีนั้นก็ได้ทำการเลือกสรรภาพและหลากหลายโมเมนต์ขณะที่เอมี่ กลิ่นประทุมนั้นกำลังเอนจอยกับก๊วนแก๊งเพื่อนซี้โดยในมือของเจ้าตัวนั้นก็ยังคงถือแก้วพร้อมจิบตลอดนอกจากนี้ในส่วนของแคปชั่นคำอวยพรที่เขียนมอบให้กับภรรยานั้นซี ศิวัฒน์ก็ยังจัดเต็มทั้งความฮาความหวานไม่แพ้กันเลยล่ะค่ะ จนบรรดาแฟนคลับต้องกระหน่ำกดไลค์อวยยศให้กับเคมีคู่นี้แบบรัวๆกันเลยทีเดียว ถึงนางจะ 42 แล้ว แต่ก็ยังเฟี้ยวอยู่ทุกวันนะจ๊ะ ขอให้ภรรยาสุดที่รักมีความสุขมากๆ เป็นที่รักของผู้คน ใครเห็นเอ็นดู และยังเป็นที่รักของเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ แบบนี้ตลอดไปนะลูก ขอให้แข็งแกร่งสุขภาพดี เพื่อจะได้อยู่กับเขานานๆนะ ไม่ใช่เอาไว้ตำจอก ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จน เรามาแก่ไปด้วยกันนะลูก เขารักเมนี่ทุกๆวันนะคะ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักของวงการบันเทิงเลยก็ว่าได้ค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ